เอาวันนี้เราอยู่กับพี่บอยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่บอยก็มาส่งรถด้วยตัวเองเลยเนาะ
ครับผม
คันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ก็อันนี้ก็ไม่มีนะครับ วันนี้มาส่งอย่างเดียวก็ไม่ได้ test ที่แรกน้องบอกว่าจะมี test
อ๋อ อ๋อยังมีเกี่ยวด้วย
ใช่จะมีเกี่ยวด้วย
อ่า ทีนี้ก็เลยไม่ได้เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ก็กะว่าจะมาวันหลัง
ใช่จะมาวันลองอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับก็ รุ่นนี้เห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนมาใหม่บ้าง
ก็มีอะไรเปลี่ยนมาใหม่ไหมก็มีนิดๆหน่อยๆ
อืม นิดหน่อย
ครับผมเพราะว่าเรามีเครื่องเลเซอร์เองแล้วไงก็เลย
อ๋อ อ่า
แต่งอะไรนิดๆหน่อย
ครับอืม
ๆผมประกอบอะไรการแบบอันนี้ก็เหมือนเดิมปกติ
เหมือนเดิมปกติอ๋อ
ครับ
ตัวนี้สเปค
คันนี้สเปคโอเคก็มี
ของเขาเป็นยังไง
ตัวเดิน 12 แมงป่อง
อืม
roller แมงป่อง 59 แล้วก็โซ่แมงป่องครับ
อืม
roller 11 ลูก
ครับ
โซ่ 48 ข้อ
ครับ
ใบ 60 ต่อ 80
อืม
ปั๊มไฮโดรซีล่าใหม่ แกะกล่องครับผมแกะกล่องครับไม่แกะกล่อง
อืมอืมแกะกล่องเลยเนาะ อ๋อ
เครื่องก็เป็น J5
ครับ
เทอร์โบคู่
เทอร์โบคู่
ครับผมเครื่องนี้ก็เชียงกง
อืม ครับ อืม เทอร์โบคู่ด้วยนะ
เทอร์โบคู่ครับ
อ่า ตัวเดินก็เป็นแมงป่องเนาะ
แมงป่องครับแมงป่องทั้งชุดเลยหัวมอเตอร์ก็คายาบ้าครับ
อืม ครับ โอ้คายาบ้าเนาะอืม
คายาบ้า
โอ้โห
คือ ของสเปคที่ นิยมมันอะตอนเนี้ย
อืม ครับ ครับไอพี่เครื่องยนต์เทอร์โบคู่เนี่ย รอบมันจะ ต้องเร่งมากขึ้นหรือเบาลงฮะ
รอบมันจะเบาลง
เบาลง
เพราะกำลังเครื่องมันเหลือ
จะ อ๋ออืมจากรอบที่เคยเร่งประมาณ มันเท่าไหร่
1,200 1,300อันนี้ก็เหลือประมาณสัก1,100
อืม 1,100
ครับ
โอ้โหประหยัดน้ำมันอย่างนั้นนะ
ประหยัดน้ำมันหน่อย
อืม ครับแล้วอย่างเราโบคู่เนี่ยเรากำลังแรงม้าสูงขึ้น
ครับ
แล้วอย่างพวกวินอะไรต่างๆต้องทดไหม
ก็ช่วยนิดนึง
ช่วยนิดนึง
ครับผม
อ๋อ
พอรอบมันต่ำลงเราก็ต้องปรับวินให้กำลังมันส่งไวขึ้น
อืมโอ้ อืม ก็โอเคนะครับผม แล้วก็อย่างพวกปล่อยข้าวนี่ก็เป็น180
180
อ๋อปล่อยมาด้านหลังเลยเนาะ
ใช่
อืมก็ รอบทั้งคันนี้ก็คืออย่างพวกตู้เนี่ยก็ที่เน้นเลดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เลดแท้เลยนะ
เหล็กแท้ครับ304ทั้งหมด
304ทั้งหมดเลยอืม โอเคสวยสวย
อย่างชุดวินท้ายเครื่องนี้ก็เราก็คือมันเกลียวทั้งหมดไม่ได้อัดริม
อ๋อเป็นเกลียว
เป็นเกลียวครับอันนี้เป็นเกลียว
แล้วเวลามันพังเราถอดยังไงฮะ
ก็หมุนตามเลยหมุนตามหมุนได้เลย
หมุนตาม อ๋อ
แต่นี่คือถ้าลูกปืนแตกเราก็อันนี้นะเป็นอันนี้ก็เป็นเกลียวอยู่แล้ว
อืม
ลูกปืนนี้ก็เป็นเกลียวอยู่แล้วครับ
ครับ
อย่างเราก็ยังนิยมใช้ฟูโซ่อยู่ ในการใส่อะไรมันจะใส่ง่ายสำหรับเรานะ
อืม ครับ อ่า ไอตัวกากบาทนะตัวนี้
กากบาทครับยอยกากบาทฟูโซ่
อืมแล้วข้างใน
ข้างในก็นะอีซู115ครับ
115อ๋ออืม
วินจะเป็นเกลียวทั้งหมด
ครับครับ ก็อย่างพวก ระบบสายพานนี่ ถอดง่ายนะ
ก็ง่ายปกติ
ง่ายปกติเนาะ
ง่ายปกติ ของเราเน้นโล่งทำงานง่ายอยู่แล้ว
เน้นโล่งเนาะทำงานง่ายเลยเห็นว่ามีตัวจามด้วยตัวนี้มี
ตัวจามอยู่ใต้ท้องครับ
อ๋อใต้ท้อง
เราไปหลบอยู่ใต้ท้องแล้ว
อ๋อตัวนี้มันมีประโยชน์ยังไงพี่
น้ำจะไม่เข้ามาทำในระบบ
อืม
ให้พวกแต่ใช่ไหมถ้ามีน้ำเข้ามาเงี้ยพวกแต่
อ่า ครับ
พวกนั้นจะทำให้ระบบมันเสีย
อืมแล้วก็เห็นว่ามีระบบยิงลมเข้ามาให้ด้วยตัวนี้ใช้เฉพาะส่วนไหนฮะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ยิงตะไคร้อย่างเดียว
อ๋อตะไคร้เนาะปากเกลียวนะอ๋อ
ครับตะไคร้
โอเคโอเคนะ เออ มีอะไรพี่
อันนี้ก็มีอะไรก็มีปากจับน็อตก็เหมือน แค่ปากจับน็อต
อ๋อ ปากนี่ใช่ไหม
น่ใช่ครับเนี่ยฐานจับน็อต
แสดงว่า ออกแบบมาให้ง่ายสะดวกสบาย
ก็คือเหมือนว่า มันรองรับเกี่ยวปากข้าวโพดเกี่ยวข้าวโพดด้วย
อ่า
ก็คือเราก็ทำเหมือนว่า ทำให้เปลี่ยนไปเลยแยกชุดไปเลยสมมติว่า
ครับ
ตัวอีสานน่ะจะชนตอสมมติถ้าชนตอหนักปุ๊บ
อืม ครับ
อู่เลย
อ่า
ไม่ต้องอะไรเลยคือเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยแสดงว่าพี่ทำปากไว้เผื่อแล้ว
ก็ทำไว้ก็มีทำได้เลยครับคือตัวอย่างสเปคน็อตรูเดิม
อ๋อ อืม
คือเสียบได้เลย
ไม่ต้องเสียเวลา
ไม่ต้องเสียเวลา
อ๋อ ใช่ใช่แล้วไปหาช่างซ่อมนี่สงสัยงานเกี่ยวไม่ทันแน่นอนนะ
ใช่
เออ นี่ครับ ตัวนี้ระบบอันนี้เขาเรียกว่าระบบอะไรนะตัวนี้
Control ครับ
control
ยกปาก
อ๋อ
ยกท่อ
สูงเนาะ อืม
คือเขาจะแผงรวมมาเลยแล้วก็ทำเหมือนจอยแมคโคร
อ่า
คือคันโยกอันเดียวเป็นสี่ทิศ
อ๋อนี่นะ
คือยกขึ้นยกลงท้ายฝาเหมือนแมคโครเลย
ครับอืมอืมอย่างพวกกระบอกไฮดรอลิกนี่ยกขึ้นไหมพี่จากแต่ก่อน
อยู่ปกติ
ปกติเนาะ
ปกติ
อ๋อแต่ว่าค่ายอื่นเนี่ยเราเห็นอยู่ข้างล่างเนาะแต่ว่าทุกวันก็ยกมาข้างบนแล้วนะ
ครับ ทุกอย่างสัดส่วนเท่าเดิมหมด
อ่าอ่าอ่า
แต่คือปรับรูปทรงนี้นี่มันก็เลยมองดูรถเลี้ยวนี่คือรถ6 ฟุต 4
6 ฟุต 4
6 ฟุต 4นี่คือสเปครถใหญ่แล้ว
อืมอืมครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปหรือว่ารองท็อป
ลองท็อป
รองตรงไหนพี่
ก็คือถ้าท็อปสุดตัวนี้จะเป็นเลด
อ๋อ
แล้วก็คันเนี่ยพวกนี้จะเป็นเลดอันนี้จะเป็นรองท็อป
เป็นเลด อ๋อทีนี้ราคามันก็
ก็คือต่างกัน
สูงขึ้นหน่อย
สูงขึ้นหน่อย
อ่า อืม <coughs> อ่ะพี่มาทางนี้หน่อย ลูกดาวเหรอครับผมลูกดาวนี่ก็เป็น เลดทั้งหมดเลยไหม
เลดทั้งหมดครับแต่คือแกนกลางนะเราจะเป็นเหล็ก
อืม อืมอืม
เพราะว่าส่วนมากเลดอ่ะมันจะแตกตรงนี้ เราลองมาหมดแล้วสู้เหล็กไม่ได้
อ๋อ อืม ครับ ก็เลยทำเป็นเหล็กไป
ใช่ทำเป็นเหล็กไป
อื ม
อย่างตรงนี้ก็เราก็เป็นเพลา
บูทเพลาตันบูท
ตาลตรงนี้จะเป็นเพลาตาลเขาเนี้ยใช้ลืมเลย
อ่า โอ้
ใช้ลืมเลยแน่นอน
ครับ อืม โอ้ใช้ได้ หนวด นิ้วสปริงเรียบร้อยนะครับผมอย่างพวกนี้พี่เน้นอะไรออกแบบการ
ครับ ก็คืออันนี้เราเน้นแบบทำการทำงานง่าย
ดูแล อ่า
เราชอบแบบง่ายๆ
ครับ
อันนี้
อืมโอ้
ลื่นนะ
อืม
นี่ยังไม่ได้หยอดน้ำมันนะ
ครับ แต่ก่อนบูชก็จะเป็นแบบไหนพี่
มันถ้าเป็นศักดิ์พัฒนาคือเขาจะเกาะบน
อืม
ถ้าเวลาไปเกี่ยวนั่นๆสมมติว่าไปเกี่ยวแข็งๆปุ๊บ ประกับอ่ะมันจะแตก
อืม อืม
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่แตกคือหนึ่งเลดอ่ะมันจะรัด นี่อีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับครับอืมมันก็ดูแลง่ายนะมันเป็นบูชตันด้วยนะเออ
ใช่ใช่ สมมติว่าอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราอยู่กลางทุ่ง
ครับ
เกี่ยวไอ้นี่งอปุ๊บไปเกี่ยวตองอปุ๊บเราก็ถอดน็อตเฉพาะเลยแล้วก็ออกมาตี
อืม อืม ครับ อ๋อ
ได้เลยแป๊บเดียว
อืม
ก็ดีฝ่าบูทเหล็กรุ่นเก่าสมัยก่อนที่ว่า
อ๋อ เลยใช้บูชเดิมได้ใช่ไหม
ได้เบอร์ได้หมดแล้วพอตอนนี้มีขายทั่วไปแล้ว
อ๋อ อืม ตัวนี้เนาะโอ้ใช้ได้ใช้ได้
คือยุคนี้มันมีขายทั่วไปทุกร้านมีขายหมดแล้ว
ครับ ครับ ก็ง่าย
ครับ
ดูแลง่ายนะครับผมได้เห็นว่าไอ้ตัวนี้สามารถถอดเวลา
สมมุติว่า
เกลียวเสีย
เสียปุ๊บ
อืม
เราตอกไม่ออกเราถอดหน้าแป้นน็อตเลย
อ๋อมีหน้าแปลนด้วย
หน้าแป้นน็อตครับถอดออกมาเลยแล้ว
อ่า
เราขึ้นแท่นอัดเลย
อ๋อ
อันนี้เราก็เป็นเกลียวอยู่แล้ว
ครับ
เฟืองตัวนี้เราเป็นเกลียวแต่อันนี้เราอัดริม
อืม อืม
สมมติว่าเราถอดไม่ออกเราตีไม่ได้เราถอดน็อตเลยเอาอันนี้ขึ้นแท่นอัดอัดนี้ออกก่อน
ถอด อืม
ขันเกลียวลูกปืนไม่ออกเราขึ้นแท่นอัดเลย
ครับโอ้
แล้วอย่างยอยนี่เราก็กึ่งเกลียวเหมือนกัน
ง่ายง่าย อืม
กลางทุ่งเราก็จับไปเลยเปลี่ยนแต่อันนี้ก็คือครับใช้ลืมเพราะว่ามันนี้เป็นอีซู115แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ใหญ่แล้วเราเล่นใหญ่เลย
ครับ เออแบบนี้ก็ดีเนาะ
เราเน้นมาตรฐานเลย
เป็นมาตรฐาน อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมทุกอย่างก็สวยมีอะไรวอลให้ด้วยเหรอ
มีหวอเราคือรถใหม่เราตอนนี้คือเราใส่หมดแล้วไงเดี๋ยวจะไม่ใส่เดี๋ยว
มีวอล ชุดแต่งมีอะไรให้บ้างพี่เนี่ย
ก็ มีอะไรมั่ง ก็เราก็มีแค่ เหมือนตั้งจากคนอื่นคือเราก็มีหวอเรามีถังดับเพลิงถังใหญ่ถังดับเพลิงเรา
วอ อ่า อ่า
มีใส่มาตั้งนานแล้ว
ครับอืม ก็โอเคเอ้าเสีย สรุปแล้ว
ก็มีโจจากรองท็อปก็มีคือเหมือนรุ่น standard
อ่า
รุ่น standard คือรุ่น standard ก็คือหมายถึงโครงเหล็ก คือเหล็ก 2B แล้วคือเหมือนแบบเหมือนรุ่นสเปคแบบรุ่นสมัยก่อนคือแบบคือแค่ระบบการทำงานเกี่ยวง่ายอะไรแบบการทำงานง่ายอะไรแบบรถที่แค่เกี่ยวข้าวได้
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ปกติแต่นี่คือเหมือนแบบมันมี option กับหลัง 180
อืม ครับ
อย่างรุ่นก่อนมันไม่มี
อืม
ก็คือ เราก็มีอย่างมีให้เลือกราคารองท็อปไปอีก
อ๋อก็มีให้เลือก
ก็คือเหมือนเลือกสเปคอะเครื่อง J4 ก็ได้
<laughs> เลือกสเปคได้เลย อ่า
ก้อนจะไม่เอาแมงป่องก็ได้ก็ราคาก็
อ่าอ่า
soft ลงไปเครื่อง
ใช่ใช่ถ้าอยากได้ราคา
โซ่ roller ก็ไม่เอาแมงป่องก็ได้ก็ soft ลงไปอีก
อืม
แต่คือไอเนี้ยคือของมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
โซ่ roller อะไรแมงป่องเนี่ย
อืมอืม
เราก็คือเราให้แข่งของเกรดดีอยู่แล้ว
อ๋ออ่าโอเคก็ สรุปแล้วคันนี้
ราคา
ขับราคา
2,280,000
2,280,000เนาะ
ครับผม
สเปคนี้เลยนะครับถ้าเป็นตัวท็อปขึ้นอีก
2,380,000
2,380,000ก็คือตามที่เราบอกว่าคานเป็นเลสเนาะแล้วก็พวก
ใช่ ใช่
ชุดโครงสร้างของปากเกลียวแล้วก็อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับราคาก็จะประมาณนี้นะครับส่วนถ้าอยากได้ถูกกว่านี้ก็ไปคุยกัน
ใช่ ก็มี คุยกันได้
ไปเลือก option
ชอบไปเรื่อง option เอา
เอาเครื่องอะไรเอาช่วงล่างอะไร
ใช่ใช่
เอา อย่างพวกโซ่พวก roller เนี่ยก็เลือกได้เอาที่ราคาถูกกว่านี้ก็ได้เนาะ
ใช่เลือกได้
นี่ครับก็ถือว่า สุดยอดเลยทีเดียวครับผมฝากกันไว้ด้วยครับผมบอยเจริญการช่างครับสำนักงานอยู่ที่
บางเลนครับ
บางเลนเลยนะ บางเลนนครปฐมนะ
84 หมู่ 7 ครับหน้าเพจ
นี่นะ84 หมู่ 7 ตำบล
บางภาษี
บางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับไปดูได้นะครับผมนะหรือสามารถโทรไปหาเสี่ยบอยได้นะครับนะ นี่ เจ้าของอู่อยู่ตรงนี้เบอร์โทรก็
089 256 7000
0892567000 นะฮะเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับไป ดูได้แล้วไปพูดคุยกันได้ครับผมนะครับ ฝาก FC ถ้าสนใจจะจองรถเกี่ยว
ครับก็ปีหน้าก็มีคิวให้อยู่
ต้อง มีคิวให้อยู่นะ
ครับผม
ก็
ปีนี้ก็ถ้ามีคิวก็ตอนปีหน้าก็ถ้าภาคกลางหรือภาคอีสานจะไปชมก็ไปชมที่งานโชว์พิจิตรครับเข้าที่พิจิตร2 คัน
ครับแล้วถ้าลูกค้าชมคลิปวันนี้ตัดสินใจอยากจะได้พอมีรถให้เหลือไหม
ปีนี้ไม่มี
ไม่มี
ต้องมีปีหน้า
ต้องปีหน้า
ครับผม
เอายังไงก็ต้องตัดสินใจตั้งแต่
ครับ
ก่อน เนิ่นๆหน่อยนะครับก็ พี่บอยก็จะได้ทำรถให้นะครับโอเคขอบคุณพี่มากครับผมครับผมครับเดินทางปลอดภัยครับเสี่ย
โอเคครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวฟังเสียงบอยเจริญกันหน่อยครับ นี่คือเสียงเครื่องยนต์ฮิโน่ JO โบคู่ครับ เร่งหน่อยนี่ โชว์หน่อย อันนี้แต่งปั๊มมาเรียบร้อยใช่ไหมพี่
ฮะ
อันนี้ปั๊มอะไร
ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวลงนาเราจะปรับอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันยังไม่มีสิ่งหนักๆเข้ามาในตู้
อ๋อ อ่า
เบาๆเนี่ยเรายังพอได้อย่างหนึ่ง
อ๋อ
ลงนาจริงอ่ะมันก็ต้องปรับอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เดี๋ยววันลองเราจะมาอีกทีหนึ่ง
ได้เดี๋ยวมาชมกันนะครับผมช่วงลอง